A jolt and then you'll die.
โอเคครับผมสวัสดีครับผมวันนี้พบกับนายไข่นุยกันแล้วนะครับผม วันนี้มาพบกับแนวทางการเล่นพระนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมกันผมรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe ให้ผมสักนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆกันเรื่อยๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Priest สายฟรีนะผมที่ผมเล่นสายฟรี 100% นะครับผมว่ามีแนวทางการเล่นยังไงนะครับผมการอัพ status อัพ skill แล้วก็ของสวมใส่เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับโอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่อง สายของอาชีพ อาโคนะครับผมหรือว่าอาชีพ Priest ก่อนนะครับผมว่ามันจะมีสายอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับPriest นะครับผมหรืออาโคนะครับจะมี2สายหลักๆด้วยกันคือสายคาถาโล่นะครับผมแล้วก็สายหนังสือนะครับผม โอเคจุดเด่นของแต่ละสายเป็นยังไงครับผมก็คือ จุดเด่นของสายคาถาโล่ก็เราสามารถเปลี่ยน เขาเรียกอะไรนะโล่อะมันอะสามารถเปลี่ยนไอ orb ด้านล่างนี้ได้นะครับผม orb ด้านบนเนี่ยจะเป็น Max HP ถูกไหมครับผมแต่ orb ด้านล่างเนี่ยจะมีแบบ M Damage Bonus จะมี P Defense เดี๋ยวผมจะพาไปดู orb นะครับผม โอเค นี่จะเป็นโล่นะครับผมนี่จะเป็นโล่เนาะนี่ ดูยกตัวอย่างโล่40นะครับผมเห็นไหมจะเพิ่ม Max HP P Damage Bonus นะครับผมแล้วก็มี M Damage Bonus เนาะ แล้วก็ เป็นเพิ่ม Defense นะครับผม M Damage Reduction แล้วก็ P Damage Reduction นะครับผม โอเคครับผมมันจะมีเพิ่ม4ค่าด้วยกันนะครับผมอันนี้คือข้อดีของแบบ สายโล่นะครับผมสายโล่นะครับผม โอเคแล้วทีนี้เราก็ มาดูอาวุธกันนะครับผม ถ้าเป็นคาถามือเดียวคาถามือเดียวจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมคาถามือเดียวจะเพิ่ม M Attack กับ M Defense Penetration นะครับผมไอ้ตรงนี้จะเป็นค่าเจาะเกราะเวทนะครับผมเจาะเกราะเวทคือเอาง่ายๆคือสายคาถาโล่อะมันจะตีแรงแล้วก็สามารถเปลี่ยนโล่ให้เป็นสาย Defense ที่มันถึกกว่าได้ด้วยนะครับผมซึ่งมันจะถึกกว่าสายหนังสือเยอะมากเอาไปดูหนังสายหนังสือกันว่าเพิ่มอะไรนะครับผม สายหนังสือเราสายหนังสือของพระจะเพิ่ม M Attack กับค่าลดได้นะครับผมจะมีค่าไร่ที่ไวขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องแบบ ของที่เหมาะกับพระจริงๆอ่ะผมเชียร์เป็นคาถาโล่นะครับผมเพราะว่าตัวพระจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นตัวที่สำคัญในปาร์ตี้มากนะครับผมถ้าเกิดพระตายไปเนี่ยอาชีพอื่นเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับผม เราก็เลยจำเป็นจะต้องทำตัวเองให้ถึกมากขึ้นนะครับผมนี่ของผมใช้เป็นโล่ Golden Tip Bug เนาะอันนี้ผม pre-order หนวดแมงทองมาได้นะผมเป็นสายฟรีนะตอนนี้สายฟรี 100% เลยไม่เคยเติมสักบาทเดียวเลยนะครับผมตัวนี้ pre-order มาได้ผมก็เลยใช้เป็นโล่ตัวนี้แทนนะครับผม โอเคก็อาวุธก็เป็นอาวุธแมงทองเหมือนกันนะครับผมเพิ่มเจาะเกราะเนาะทำให้เรา heal แรงขึ้นแล้วก็ตีมอนแรงขึ้นนะครับผม โอเคครับผม พระมีจุดเด่นยังไงนะครับผมพระเราสามารถใช้ skill support คนอื่นได้นะครับผม แล้วก็พระเป็นอาชีพเดียวที่มี skill สามารถโจมตีในมอนธาตุ undead แล้วก็ demon ได้นะครับผมคือเวลาทุกคนสังเกตไหมว่านี่ถ้าตอนที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ยถ้า Sanctuary ที่ลงพื้นตรงนี้นะครับผมที่เด้งวิละ670 670ถ้าเป็นมอนธาตุอื่นธาตุไฟ ธาตุน้ำอะไรเงี้ย จะไม่โดน damage นะครับผมจะ heal อย่างเดียวแต่ถ้าเราใช้ในพื้นที่ที่เป็นมอน undead หรือตรงนี้น่าจะเป็นธาตุ ghost นะเดี๋ยวผมดูให้ มอน undead นะครับผม เนี่ยผมดูให้นะครับผมนี่ ธาตุ ghost หรือ undead เนี่ยมันจะทำ damage ต่อมอนประเภทนี้ด้วยอันนี้คือข้อดีของอาชีพนี้เลยนะผมซึ่งทำให้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ฟาร์มไวมาก ฟาร์มไวโอ้ไวสุดๆเลยครับผมเพราะว่ามอน undead ในเกมนะครับผมมีเยอะมากนะครับผม เราสามารถเลือกฟาร์มได้เลยเลือกฟาร์มได้เลยมอน ghost เนี่ย มอน undead ครับผม นี่เราสามารถไปเลือกฟาร์มได้เลยเลือกฟาร์มตัวอะไรตอนนี้ผมอยู่ที่ Whisper นะครับผม โอเคครับผมเราไปเข้าหัวข้อกันเลยนะครับผมหัวข้อแรกเรื่อง status ก่อนนะครับผม status นะครับผม ตัวนี้พระตัวนี้ของผมนะครับผมจะอัพ INT ล้วนเลยนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวอัพไปอีกนะครับผมตอนนี้เพิ่ง level up ด้วยนะครับผมโอเค INT ล้วนเลยนะครับผม เพราะจะเพิ่มให้ตัวเอง heal แรงขึ้นแล้วก็เวลาเก็บมอนจะได้เก็บได้ง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้นะครับผม INT ล้วนนะครับผม status แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติมี point เหลือๆหรือว่าอัพ INT เต็มแล้วเนี่ยเราแบ่ง point ไปลง DEX ก็ได้นะผมถ้าค่าร่ายเร็วเราไม่พอนะครับผม ค่าร่ายเร็วอย่างที่บอกว่าค่าร่ายเร็วเนี่ย ได้จากค่า haste เนาะและจะทำให้เราแบบใช้ skill เลือดสูงๆได้ เหมือนของผมตอนนี้ผมอัพ Sanctuary ไว้10ก็จริงนะครับผมแต่ว่าผมใช้ได้แค่เลเวล2นะ เพราะว่าค่าลดได้ผมยังมีน้อยอยู่นะครับผมยังมีน้อยอยู่โอเค โอเคครับผมเรื่องต่อไปนะครับผมเรื่อง skill นะครับผม skill เรื่อง status นี้แทบจะเหมือนกันหมดเกือบทุกอาชีพนะครับผมสายกายภาพก็อัพ strength สายยิงไกลอัพ DEX อะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคครับผมไปที่ skill กันนะครับผม โอเค skill ตอนเราเป็นอาชีพ Aco นะครับผม skill แนะนำนะครับผม skill ที่ผมแนะนำจะเป็น skill Holy Light นะครับผม Holy Light นี้อัพ1ไว้ก่อนนะครับช่วงแรกเป็น skill โจมตีนะครับผมของอาชีพ Aco นะครับผม skill Holy Light ต่อมาจะเป็น skill Signum Cruise อะไรอันนี้นะครับผม skill Signum นะครับผมอันนี้เป็น skill หมู่นะครับผม Holy Light เป็น skill เดี่ยว อัพ Holy Light 1 Signum 1ก่อนก็ได้นะครับผมเพื่อมาดูก่อนนะครับผมว่าค่าลด cooldown ที่เราทำได้อะมันลบไปเท่าไหร่นะครับผม เราดูตัวเลขเขียวๆด้านหลังนี้นะครับผมต้องให้สัมพันธ์กับด้านหน้าด้วยเราจะได้ไม่มีเวลา cooldown นะครับผมหรือว่าไม่มีเวลาร่ายนะครับผมสำหรับบาง skill นะครับ โอเคดูให้มันสอดคล้องกันด้วยนะครับผม skill นี้อัพตามของพื้นที่เพื่อนๆใส่หรือ stat ที่เพื่อนๆมีนะครับผมพออัพ skill นี้2 skill นี้เต็มแล้ว skill ถัดไปจะเป็น Skill heal จริงๆอัพไว้5นะครับผมอัพไว้5เนาะเพื่อเวลาลงดันอะไรอย่างเงี้ยเราผมจะได้ heal เพื่อนได้ด้วยนะครับผม skill heal ไว้5แล้วก็ Blessing เราอัพเต็มเลยนะครับผมเราอัพเต็มเลย Blessing นี้จะเป็น skill ที่สามารถเพิ่ม stat ให้เพื่อนๆหรือว่าตัวเองได้ชั่วคราวนะครับผม นี่เห็นไหม ภายใน 120 วิเนี่ยมี stat all stat เลยได้ 20 ได้เยอะมากนะครับผมเหมือนเราอัพ stat มา 20 ฟรีๆอ่ะอันนี้คือดีมากดีมาก Blessing ต้องอัพเต็มนะครับผมอัพเต็มก่อน แล้วก็ทีนี้ไปอัพ Light Blessing ไว้1นะครับผม Light Blessing นี้ไว้สำหรับ heal นะครับผม heal เวลาเราลงแบบ ลง dungeon อะไรอย่างเงี้ยผมอันนี้คือ heal หมู่เนาะ คือทุกคนเลือดจะเด้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ดีมากดีมากเอาไว้1ก่อนนะครับผม แล้วก็ ทีนี้ก็ไปอัพincrease AG นะครับผมตัวนี้จะทำให้เรา ตีไวขึ้นนะครับผมอันนี้เป็น support นะส่วนใหญ่จะ support คนอื่นนะผมตีไวขึ้นแล้วก็เดินไวขึ้นนะครับผมมันจะมีผลมากๆเวลาลงดันครับผมทุกคนสังเกตดูไหมว่าถ้าเกิดว่าเราหลบ skill บอสไม่ทันอ่ะบางรอบถึงตายเลยนะครับผมยิ่งดันเรกเนี่ย การเคลื่อนไหวเนี่ยการเคลื่อนที่เร็วเนี่ยมันมีผลมากนะครับผมอันนี้คือเคลื่อนที่เร็วทั้งปาร์ตี้นะอันนี้อัพเต็ม10นะครับผม โอเค skill ที่ต้องอัพก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เต็ม5นะครับผมอันนี้5 heal 5นะครับผมSoul Mender นี่ก็คือincrease เขาเพิ่มตรงประสิทธิภาพของ heal skill แรกนี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยอัพทีหลังก็ได้นะครับผมเปลืองค่อนข้างจะเปลือง point เนาะ Priest เป็นอาชีพที่ใช้ job เยอะมากนะครับผม job เยอะมาก ต่อไปนะครับผม skill ต่อไปที่เราจะอัพก็คือ skill Kyrie นะครับผม Kyrie นะครับผมอันนี้จะช่วยป้องกัน damage นะครับผมสามารถป้องกันเราแล้วก็เพื่อนเราได้นะครับผมแค่1คนนะครับผมนี่ป้องกัน damage 5ครั้งนะครับผม แล้วก็โล่เนี่ยมันจะมี ดูดซับ damage ได้ประมาณ 12% นะครับผมของเลือดเป้าหมายนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมแต่เอาง่ายๆคือทำให้เราถึกขึ้นนะครับผมทำให้เราถึกขึ้นมอนตีไม่โดนนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับผมของคลาส อาโคนะครับผมอันนี้คือที่ผมจะแนะนำคือจะเป็น skill โจมตีก่อนเนาะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ย อาจจะต้องใช้ skill โจมตีนะครับผมใช้เยอะหน่อย2 skill นี้ Holy Light Signum แล้วก็ Blessing นี้จำเป็นต้องเต็มก่อนเลยนะครับผมจำเป็นต้องเต็มก่อนเลยแล้วก็มา heal นะครับผม heal จำเป็นเวลาลงปาร์ตี้เนาะ โอเค ประมาณนี้ครับผมอันนี้คลาสอาโคเนาะ ทีนี้หลังจากเปลี่ยนอาชีพเป็น Priest แล้วเวลาเรา job 50แล้วหลังจากเปลี่ยนอาชีพเป็น Priest เราอัพอะไรบ้าง เราจะได้เวลาเราเปลี่ยนอาชีพเสร็จนะครับผมเราจะได้ preset มานะ เราจะได้ preset มาปึ๊บ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างดูนะครับผม เวลาเปลี่ยนอาชีพมาแล้วเพื่อนๆกดที่ตรงนี้นะครับผมนี่เป็นนี่เขาเรียกว่า preset นะครับผมตรงนี้ ตอนนี้ของผมจะมี preset 3สล็อตเนาะตอนแรกเราจะมี preset แค่อันเดียวนะผมแค่อันเดียวแต่ พอเปลี่ยนอาชีพเราจะมีสล็อตที่ 2 มานะครับผมซึ่งเปิดใช้ได้ฟรีตัวนี้เราจะอัพของสวมใส่เขาเรียกนะเขาจะถอดของสวมใส่เราออก แล้วก็เขา re stat ทุกอย่างออกหมดเลยนะผม re skill ด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอัพใหม่ได้เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็น Priest แล้ว มันจะมียังไงบ้างนะผมเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผม skill ของ Priest นะครับผมหลักๆจะมี ผมจะพูดในกรณีที่เป็น2เคสแล้วกันนะครับผม2เคสคือในเคสแรกในกรณีที่เราเวล กับมอน undead นะครับผมหรือว่า ghost นะครับผมอาชีพพระนะครับผมคือ 100%เลยเขาจะไปเก็บเวลกับมอน undead หรือว่า ghost นะครับผม100%เลยเขาจะไม่ไปเก็บเวลเหมือนตัวปกติเหมือนทั่วๆไปนะครับผมที่เพื่อนๆเขาไปกันเหมือนแบบสาย scorpion ตัวไฟอะไรอย่างเงี้ยผมส่วนใหญ่เขาจะเน้นตัว undead นะครับผมเพราะว่า skill heal เขาเนี่ยสามารถ heal ตัวเองได้ด้วย แล้วก็ไปโดนมอน undead ด้วย อันนี้คือมีประโยชน์มากนะครับผมโอเค ผมจะพูดในกรณีแรกคือสายเก็บเวลก่อนนะครับผมสายเก็บเวล สายเก็บเวลเนี่ย skill ที่เราจำเป็นต้องอัพนะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมถ้า Sanctuary นี่เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมคือเราจะอัพแค่ ที่เราลด cooldown ได้นะครับผมมันของผม จริงๆผมอัพไป10แล้วก็จริงนะครับผมแต่ว่าผมใช้เลเวล2นะครับอันนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีลด cooldown ที่เยอะกว่าผมเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ Sanctuary level สูงสูงได้เยอะกว่าผมนะครับผมถ้า Sanctuary นี้จะเป็นท่า damage หลักของเรานะครับผมเวลาเราเก็บมอนนะครับผม มันถ้า Sanctuary มันจะเป็น ร่ายเวท area เขียวๆลงพื้นเนาะนี่อันนี้คือท่า Sanctuary นะครับผมนี่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่ Sanctuary ไล่ท่านี่เขียวๆลงพื้นนะครับผม แล้วไอ้ตรงนี้มันจะโดน damage กับเรานะเป็นท่าเป็นกลุ่มนะครับผมอันนี้คือมีประโยชน์มาก มีประโยชน์จริงๆนะครับผมท่านี้ทั้ง heal เราแล้วก็ ทำ damage ต่อมอนครับผมสองต่อเนาะสองต่อ ตรงนี้อัพเต็ม10เลยนะแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะลด cooldown ได้ไม่เยอะมากอาจจะอัพไม่ต้องเต็ม10ก็ได้นะครับผมตามที่ลด cooldown ที่เพื่อนๆทำได้นะครับผม skill ต่อไปที่เราใช้ตอนฟาร์มคืออะไรก็ผมจะมี skill Magnificate นะครับผมโอเคครับผม skill นี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผม skill นี้สามารถฟื้นฟู SP Regen ต่อเราแล้วก็เพื่อนเราในปาร์ตี้ได้นะครับผม 200%นะครับผมถ้าอัพเต็มนะ แล้วก็Magic Bonus Damage เนี่ยอีก 300 นะครับผม skill นี้ทำให้เราตีแรงขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้อัพเต็มนะครับผมSanctuary เต็มนะครับผมแล้วก็ skill Max เนาะเรียกสั้นๆว่า Max แล้วกัน Max เต็มนะครับผม แล้ว skill ต่อไปจะอัพอะไรนะครับผม skill ต่อไปเราจะไปอัพถ้า heal นะครับผมเอาไป 5 นะครับผมเอาไป 5 เนาะ แล้วก็ blessing เราอัพเต็มเลยนะครับผม blessing ตอนฟาร์มเนี่ยเราอัพเต็มเลยIncrease AG ถ้าเพื่อนๆเป็นสายปาร์ตี้จำเป็นต้องอัพนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าสายโซโล่เนี่ยผมเนี่ยส่วนใหญ่จะบอทโซโล่นะผมไม่ได้อัพ Increase AG นะครับผมไอตัวนี้นะ โอเค แล้วทีนี้ตัวต่อไปนะครับผมที่เราจะโฟกัสก็คือตัวนี้นะครับผมตัว Turn Undead เนาะ Turn Undead นี่มันจะเป็นคล้ายๆ Holy Light นะครับผมคล้ายๆ Holy Light แต่ว่ามันจะถ้าเกิดว่าใช้กับมอน Undead ใช้กับมอน Undead มันจะมีโอกาสที่กดครั้งเดียวแล้วมอนตายเลยครับผมไม่ว่าเลือดเท่าไหร่ก็ตามนะครับผมอันนี้ แต่ผมอัพไว้หนึ่งนะผมอัพไว้หนึ่งเพราะสกิลหลักๆของเราอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคือถ้า Sanctuary นะผมใช้เก็บมอนหมู่นะอันนี้คือสกิล damage หลักของเราเลยนะผม โอเคนะผมประมาณนี้เนาะอันนี้สกิลเวลาฟาร์มนะครับผมสกิลที่จำเป็นเนี่ยนี่ increase SP recovery นี้อัพไว้ก็ได้นะผมตรงนี้ผมอัพไว้สายฟาร์มล้วนๆเลยผมอัพ Sanctuary 10 นะครับผมแล้วก็อัพ Max 10 นะครับผมแล้วก็ SP recovery 10 นะครับผมแล้วก็ Blessing 10 สกิลประมาณนี้อันนี้สกิลจำเป็นนะครับผมมีประมาณนี้นะครับผมอันนี้เวลาฟาร์มก็จะประมาณนี้ เวลาฟาร์มก็จะประมาณนี้เนาะนี่เห็นไหม อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับผมถ้ามีเพื่อนๆมี point เหลือนะ อัพ Signum ไว้ด้วยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะ จะได้ใช้เป็น damage ระหว่างที่รอ cooldown นะครับผมนี่ผมให้ดูนะ เนี่ยเวลารอท่า Sig เนี่ย เวลารอท่าSanctuary ครับผมรอท่า Sanctuary มันจะมีเวลา cooldown เนาะ เราสามารถใช้ ท่า Signum ได้นะ ของสกิลคลาสอาโคครับผมอันนี้ นี่ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน โอเคนะผมประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้จบนะครับผมสำหรับสกิลสายเก็บเวลนะสายเก็บเวลก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดู สกิลสาย support ดีกว่านะครับผมสาย support ว่าเราควรจะอัพอะไรบ้างนะผมอันนี้ผมจะเซตไว้ใน preset 3เนาะเวลาผมลงดัน ผมจะเปลี่ยนเป็นสาย full sup เลยนะผมเรียกว่าสาย full sup ก็ได้นะผมสายนี้นะโอเคครับผมนี่เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนให้ดูนะผม นี่ครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กับสาย full sup อันนี้คือ full sup 100%เลยนะคือไม่มีสกิลโจมตีเลยนะผมไม่อัพสกิลโจมตีเลยสักสกิลนะ อันนี้ไว้ใช้สำหรับลง dungeon นะลง dungeon นะครับผมว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัพอะไรบ้างนะผมถ้าเกิดว่าเราไปลง dungeon กับเพื่อนๆเราควรจะอัพอะไรดีนะครับผม มาดูที่คลาสอาโคกันก่อนนะครับผมเริ่มต้นคลาสอาโคสกิลที่จำเป็นนะครับผมก็อย่างเดิมนะเหมือนเดิมก็คือ heal นะครับผมอัพไป5ก่อนนะครับผม แล้วก็ Light Blessing เนี่ยจริงๆผมแนะนำให้อัพ10เลยแต่ว่าตอนแรกช่วงแรกๆอาจจะอัพ1ไว้ก่อนก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่า point เรายังไม่พอเนาะอัพ1ไว้ก่อนอัพ1ไว้ก่อน เพื่อเอาไว้แบบเด้งเลือดในปาร์ตี้ได้นะครับผมแล้วก็ไครี่นี่จริงๆไว้1ก่อนก็ได้นะครับผมถ้ามีเพื่อนเพื่อนๆมี point ค่อยมาอัพต่อนะครับผมโอเคแล้วก็ Blessing เต็ม10นะครับผม AGI เต็ม10นะครับผมเพราะว่านี่สามารถเพิ่ม Attack Speed ให้เพื่อนได้ด้วย แล้วก็เพิ่ม stat ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผมอันนี้ skill นี้เต็ม10นะครับผม ทีนี้เรามาดู class Priest บ้างว่าอัพอะไรนะครับผม class Priest ก็เหมือนเดิมครับผม Sanctuary นี่คือเป็นท่า heal หลักของเราเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าลดตาม cooldown ที่เราทำได้นะครับผมลดได้ที่เราทำได้นะ นี่ผมทำได้แค่เลเวล2นะผมเอาแค่2นะครับผม แล้วก็อีก skill ครับผมคือ skill improve นะ อันนี้จะเป็นเพิ่ม attack 10%นะครับผมให้เพื่อนนะครับผมให้เพื่อนนะ นี่ โอเคนะครับผมอันนี้จำเป็นมากจำเป็นมาก แล้วก็ถ้า Gloria นะครับผม Gloria นี้จะเพิ่ม luck ให้เพื่อน3040 หน่วยนะครับผม แล้วก็ Critical นี่2 skill นี้อัพเต็มนะครับผมอัพเต็ม แล้วก็อย่าลืม skill ชุบนะ skill ชุบนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น Priest แล้วอ่ะจำเป็นนะครับผมต้องอัพไว้1ก่อนนะครับผมอัพไว้1ก่อน skill ชุบจำเป็นมากจำเป็นมาก ผมจะอัพต่อไปนะครับผมเวลาลงปาร์ตี้ก็คือแองเจลัสนะครับผมแองเจลัสนี่เราจะเพิ่ม defense นะครับผมให้ทุกคนในปาร์ตี้เนาะ 10%ครับผมอ๋อดีมากดีมาก นี่ถ้าอัพเต็ม10นี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะโอ้โหเยอะมากเยอะมากนะครับผม โอ้เพิ่ม 100%เลยนะเพื่อนๆสุดยอดสุดยอด เพิ่ม 100%เลยนะครับผมเอ็งเจลัสนี่ดีมาก แล้วก็ แอสซัมแอสซัมนี้นะครับผม แอสซัมนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับผมเต็มเหมือนกัน อันนี้คือ plan ในอนาคตนะครับผมตอนนี้พอยังไม่พอเนาะกำลังเก็บ job อยู่กำลังเก็บ job อยู่นะครับผม ประมาณนี้ครับสายลงดันเนาะทีนี้เราไปดูของสวมใส่กันนะครับผมของสวมใส่กันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ของสวมใส่ของอาชีพนี้ครับผมค่อนข้างจะยาวหน่อยครับผม อาชีพพระนี่รายละเอียดค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ โอเค ของสวมใส่ผมก็จะใส่เป็นเซตเซต40นะครับผม เซต40นะ เซต40เราก็จะ ได้เอฟเฟกต์ในนี้นะครับผม เวลามอนต่ำกว่า 30%เลือดต่ำกว่า 30%เราจะทำ damage ต่อมอนแรงขึ้นนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น อันนี้ไว้ใช้สำหรับเก็บเวลนะครับผมเก็บเวลเนาะ นี่ ก็จะใช้เป็นเซตแมงทองนะครับผมผมจะเล่นสายคาถามือเดียวนะอย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วก็โล่นะครับผมคาถามือเดียวคือจะเพิ่ม M Attack กับ M Defense Penetration นะครับผมเจาะเกราะเวทเนาะ อันนี้ก็เป็น Max HP กับM Damage Bonus นะครับผมอันนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ประดับของผมจะเป็นลดได้หมดเลยนะผมเพราะว่าค่าลดได้ตอนนี้ยังไม่พอนะ ผมก็ใส่เป็นลดได้หมดเลย ทุกชิ้นเลย talisman เป็นยันนะครับผมแล้วก็แหวนเป็นแหวนสีเขียวนี่นะครับผมเพิ่ม M Attack กับค่า Haste เนาะลดได้นะครับผม ประมาณนี้อันนี้ของสวมใส่นะครับผม ทำตามได้เลยทำตามได้เลย ส่วนการ์ด อยากให้เน้นเป็นการลดได้ก่อนในช่วงแรกนะครับผม ลดได้ก่อนช่วงแรก เดี๋ยวช่วงหลังถ้าเกิดว่าสมมุติค่าลดได้เราเยอะแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับผมอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นแบบM Magic อะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้จะเป็นสายแบบเขาเรียกนะ Priest เกมนี้มันจะเล่นเล่นได้แบบทั้ง full sup แล้วก็ทั้งสายแบบนี่ ทั้งสายแบบเก็บเวลได้เลย แต่ผมแนะนำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่สามารถทำเอาคาถาแล้วก็โล่สีฟ้าได้นะครับผม ที่ผมแนะนำจริงๆอ่ะจะเป็นของนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแต่ว่าผมอยากให้ทำคาถาฟ้าทุกคนนะครับผมถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงๆก็ต้องใช้อันนี้เนาะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับผม ใช้เป็นตัวนี้นะครับผม เพิ่ม M Attack กับเดมจอกล้อเวทเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะเลเวล40นะครับผมส่วนโล่เนี่ยจริงๆผมไม่อยากให้ทำสีฟ้าเลยรู้ไหมเพราะอะไรครับผมเพราะว่ามันย้ายสายไม่ได้นะครับผมโล่สีฟ้าคือต้องย้ายกับสีฟ้าด้วยกันถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราสมมุติเราทำโล่ขาวเราทำโล่สีขาวเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติเราไปเก็บเวลเนี่ยครับผมเราจะใช้ตัวนี้เนาะเพิ่ม M damage bonus ถูกไหมครับผมแต่ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเราอยากลงดันขึ้นมานี่เราอาจจะไปใส่แบบมอนในดันนั้นมีเวทเยอะๆเราใส่เป็นกันเวทแทนถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีกายภาพเยอะเราใส่เป็นการกายภาพถูกไหมครับผม อันนี้คือข้อดีของการทำโล่ขาวนะ อันนี้คือจริงๆผมอยากให้เพื่อนๆทำโล่ขาวมากกว่าโล่ฟ้านะครับผม มันจะได้เขาเรียกอะไรครับมันจะได้ยืดหยุ่นขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับผมไปฟาร์มก็ใช้ตัวนี้ไปลงดันก็ใช้อีกตัวหนึ่งสายเวทเยอะก็ใช้อีกตัวสายกายภาพลงวอก็ใช้อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะยืดหยุ่นกว่านะยืดหยุ่นกว่าทำโล่ฟ้านะผมเพราะว่าโล่ฟ้าจริงๆมันแพงนะมันต้อง pre-order หนวดมาด้วยแล้วดวงเราไม่รู้เมื่อไหร่จะได้อันนี้คือเป็นดวงที่ดีนะครับผมที่ผมได้นะครับผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรหรือว่าชอบคลิปนี้ก็ผมรบกวนฝาก Subscribe ฝากช่องนายไข่ด้วยนะครับผม มีคอมเมนต์อะไรผิดพลาดอะไรประการใดก็สอบถามได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ